เติมเครื่อง มีน้ำอ้อย อันนี้น้ำส้ม เติมน้ำส้มหน่อย น้ำส้ม แล้วก็มีน้ำตาล อ้าว ซีอิ๊วขาว ลองชิมดิ เค็มยัง เค็มไหม เค็มแล้ว เอาอีกไหม เอาวันนี้เรามาทานอาหารเจกันนะครับ วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเจสูตร สูตรโบราณ ก๋วยเตี๋ยวเจสูตรโบราณ คนถ่ายยังกลืนน้ำลายเลยอ่ะตอนเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวเจสูตรโบราณ สูตรโบราณแต่ว่าเครื่องเป็นของสมัยใหม่แล้ว ตอนนี้นะครับ อ่ะลองชิมอร่อยไหม
เอาลองก่อน
จะได้ไหม อันนี้ด้วยจรรยาบรรณห้ามเห็นหน้า อร่อยไหม โอ้ อร่อย อร่อย ครับ สำหรับท่านที่ต้องการที่จะทานเจก็เข้ามาแวะเวียนแถว มะขามได้นะครับ ที่โรงเจ สถานธรรมที่โค้งมะขามนะครับ ตรงทางเข้าวัดมะขามนะครับ ในซอย ก็มีอาหารเจให้ท่านได้รับประทานกันฟรีนะครับ แล้วแต่ท่านจะ มีจิตศรัทธานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ท่านที่สนใจก็เข้ามาได้เลยนะครับ
เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงครับเขาให้เดินเลี่ยงเลี่ยงครับ